สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาสรุปงานกันนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ ก็คืออันนี้ผมเพิ่งทำเสร็จเลยนะครับ เป็นนี่ครับ iPad นะครับผม เปลี่ยน กระจกทัชสกรีนนะครับผมก็คือตัวกระจกด้านหน้านะครับผมสามารถทัชใช้งานได้นะครับผม นี่ นะครับ สามารถใช้งานได้ นี่ผมยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกนะ ครับผมยัง ไม่ได้ลอกออกเลยนะครับผม เนียนเนียนนะครับผมเพิ่งทำเสร็จเลย นี่โอ้ เนี่ยครับ คือแตกมาละเอียดเยอะมากนะครับผมตัวนี้ว่าจะแกะได้ก็ยากเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับผมที่สนใจอยากจะเข้ามาใช้บริการของทาง Smile IT Service นะครับ ไม่ว่าจะเป็น MacBook Mac Pro นะครับผม iMac หรือเป็นแล็ปท็อปยี่ห้ออื่นๆนะครับผมหรือแม้กระทั่ง iPad iPhone นะครับก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้ที่ Smile IT Service นะครับผมทั้ง 5 สาขานะครับเดี๋ยวเราก็จะมีลิงก์ทิ้งไว้อยู่แล้วนะครับผมวันนี้ช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ